แม่ไปดิ
สวัสดีครับนานะสวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าหลวงฟิชชิ่งครับ วันนี้น้าหลวงจะพานานะมาทำเหยื่อครับผม วันนี้จะเป็นสูตรเหยื่อปลานิลปลาคลองง่ายๆครับผม ก็มีวัตถุดิบไม่กี่อย่าง เราตกปลาคลองครับไม่ต้องอะไรมาก ก็ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้กันเลยครับผม อย่างแรกก็คือ สูตรนี้จะมี ลำ2 กิโลครับผม ตัวนี้ผมซื้อลำตลาดครับ ไม่ได้ลำที่ร้านตกปลานะครับผม อันนี้เป็น ลำตามร้านอาหารสัตว์ทั่วๆไปครับ ตัวนี้2 กิโลครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น โอเมก้า4ครับผม โอเมก้า4 1ถุงครับ แล้วก็ขนมปังกะทิครับผม ตัวนี้1ถุงครับผม ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแยมไข่ครับผม แยมไข่1ถุงครับ แล้วอีกหนึ่งอย่าง มะขวิดครับ ตัวนี้ชิปมะขวิดของเราทำเองครับ ตัวนี้เราใส่อยู่ที่4ขีดครับผม ต่อสูตรนี้นะครับ ก็วัตถุดิบก็มีแค่นี้ครับผม ก็ตกปลาคลองไม่ต้องอะไรมาก เอาง่ายๆครับ แต่ การตกปลาครับผม ก็ไม่ใช่ว่าจะพึ่งเหยื่ออย่างเดียวครับผม ก็ต้องมีหลายๆปัจจัยครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศ สภาพน้ำมีผลหมดครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็คืออุปกรณ์ปลายสายครับผม ตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้กับเหยื่อเลยครับ มีนานาหลายท่านครับ เอาเหยื่อค่ายดังๆไปตก เห็นเขาตกได้ก็พอไปตกก็ไม่ได้เหมือนเขา อันเนี้ยเราต้องกลับมาคิดทบทวนแล้วครับผม ต้องมาทำการบ้านแล้วว่าเป็นเพราะอะไรไปตกหมายเดียวกันเหยื่อเดียวกันแต่เขาได้เราไม่ได้เนี่ย มันก็ต้องน่าพิจารณาแล้วครับผม อุปกรณ์ปลายสายนี่สำคัญครับ ตัวเบ็ด ต้องเบาคม แข็งเผื่อผิดคิวครับ แล้วก็ ตะกร้อต้องเหมาะสมครับผม แล้วก็สายเมนก็ต้องเหมาะสมอีกเหมือนกันครับ อันนี้เราก็ ต้องศึกษาให้ดีครับผม เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาแนะนำ ชุดปลายสายนะครับผมสำหรับตกปลาสายหวานพวกปลานิล ปลาตะเพียนนี่ครับปลาที่กินระแวงระแวง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราไปปั่นเหยื่อกันก่อนเลยครับผม นี่นะครับ ลำ2 กิโล ใส่เข้าไปเลยครับ ลำ2 กิโลนะครับ ต่อไปครับแยมไข่ครับผมของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ปังกะทิครับ ปังกะทิก็จะมี ส่วนผสมของกากมะพร้าวอยู่แล้วครับผม1ถุงครับ ตัวนี้ โอเมก้า 4 ก็น่าจะมี เป็นสูตรปลานิลครับก็น่าจะมีส่วนผสมของ พวกอาหารปลากินพืชอยู่แล้วครับผมตัวนี้ เราก็ใช้นี่เลยครับง่ายๆ แล้วก็สุดท้ายมะขวิดครับ แค่นี้ครับผม เดี๋ยวปั่นเลยครับ เรียบร้อยครับผม สูตรง่ายๆแต่ได้ตัวครับนี่นะครับผม สีสันของเหยื่อเรา เดี๋ยวเราจะหมักไว้1 คืนครับพรุ่งนี้เราก็ไปตก ก็อย่างที่บอกนะครับผม ทุกอย่างมี ส่วนสำคัญหมดครับ ของการตกปลา สภาพหมาย สภาพอากาศ เหยื่อ อุปกรณ์ปลายสายมีส่วนสำคัญครับผม ยังไงนานาก็ไปศึกษา ดูนะครับว่านานาที่คนที่เขาตกได้กันเยอะๆเขาใช้แบบไหน ก็เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะมาทำคลิปบอกครับผม ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องน้าหลวงฟิชชิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้น้าหลวงต้องขอลานาๆไปก่อนครับผม สวัสดีครับ